เอ๊ะ
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เดี๋ยวผมจะทำเลยครับนะครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ค่าโทษอีกหนึ่งที
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ขอให้
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำให้ทำอะไรเลยครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วเข้า
ครับ
เอาใหม่
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
อ่ะ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ไม่รู้จักเชิญจับเข้า เจส
นี่ของใคร
โอ้ยนี่มันมาในเด็กชัน
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยอะครับเนี่ย
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ย
ปล่อยปล่อยเลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ยไม่ใช่นี่มันของฉันไม่ใช่นี่มันของฉัน
เขาเป็นขโมยครับ ระวังนะครับระวังนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมโทรแจ้งไม่ไม่
ลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งโตโยต้าโอเคครับ
คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้ไง
เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะนี่นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะอ้าวฉันค่ะของคุณได้ยังไงนี่อะไรนี่มันของฉันคุณไปเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหมในนี้มันคืออะไร
เปิดรถไปเรื่อย นี่ครับนี่ครับ คุณหญิง คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี้ยมันไม่ใช่รถของคุณนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
นี่อะไร คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ก็มันเป็นของฉันไง ของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไงคุณรปภรู้ไหมคะว่าของดิฉันน่ะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมาออกมานี่ของหาย
มั่วแล้วเนี่ย
ก็เลยก็เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
ครับ
เจ๊อย่ามาพูดมั่วดิ
คุณเนี่ย มาพูดช่วยแจ้งตำรวจให้ด้วยค่ะ
ผมก็เห็นผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณเปิดรถของเขา
ไหนล่ะหลักฐานเปิดสิ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ
พยานเลยค่ะแจ้งตำรวจเลยค่ะ
โทรเรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
ตำรวจ
ได้ครับ
เรียกเดี๋ยว
เลยค่ะ
จับช่วยช่วยจับไว้หน่อยนะครับผม
นี้เลย
โอ๊
ผมโทรหาตำรวจก่อน
ยไม่ใช่ขโมยนี่มันเป็นของ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหม
ฮัลโหลคุณวีออใช่ไหมครับ
ได้ยังไง
ครับผม
ไปลง
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ ครับได้ครับ
นี่ยังไม่จบอีกนะนี่หัวหน้ารปภมาพอดีเลยแจ้งตำรวจให้ด้วย
ครับผม
ดูสิของหายหรือเปล่า
ดีนะมีรปภดี
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ
โอ้โห
เงินอยู่ครบไหมครับ ออกเป็นเงินเหรอครับ
ครบค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงค่าแรงคนงานเดือนนี้เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
คุณรปภคุณก็ไปจัดการไป
คุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมา
มาเลยคุณมาเลย
โอ
คุณจัดการ
มานี่เลย
้ย ก็นันโตโยต้าวีออทีอาร์ดีซับวิทิโวจริงๆนั่นนี่ครับ ซีวิกครับผม
อะไรอ่ะ
อะไรก็หน้า
แกว่าฉันโกง ก็แกไง
ก็แกซีวิกไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิ แอมมาดูนี่
ปามี่มาดูนี่
นี่ไง
โอ้โห
โห นี่
นี่
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยไหมเนี่ย
ดูฮะ
ทุกคน
ตัวทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้วมาดูปามีไม้หน่อยครับ
มาเร็ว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 
มาดูโตโยต้าหน่อยครับ
ไอ้พ่อข้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกมาปรักปรำนะฉันเอาเชือกผูกไว้เนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
ไอ้สลับไม่ใช่ไม่ใช่ แกจะมาสามสามสี่ให้ฉันหน่อยครับ
ปักปามเหรอดูนี่
มาปั๊มเหรอนี่ นี่ดูถนนที่ไหน
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า
โอ้โหสามสามสี่
ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
เข้าใจเปล่า
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
พี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมผมไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ย นะไม่คิดว่าเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่
ไม่ได้ พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่ขอร้องครับขอร้องครับผมจะทำแบบนี้ครับผมไม่มีสงสัยใดๆทั้งสิ้น
ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ นะผมสัญญาว่าผมไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะนะนะสงสารลูกน้องลูกกาเลยนะ
นี่
นี่
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
ให้ไม่สงสัยไม่ เหรอ ครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไม่ฟ้องเราเลยเนี่ยแกนะแกเองก็ไม่มีสิทธิ์
เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเรียกร้องนะโน่นไปเรียกร้องกับตำรวจโน่น
ถ้าไง ไปคุยที่สำนักงานเลยไปไปถนนเสนาคดีเลยไปไปถนนพระรามเก้าก็ได้แล้วนะครับ
เออ ไป ไปเลยไปผมมาขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะขอร้อง
ไม่ต้องมาสนใจอะไรแล้วโอเค
ไป
เบื่อ